ตลาดหุ้นไทยวันนี้ ความร้อนแรงถูกชะลอ การตัดขายหุ้นไฟแนนซ์ที่ผิดหวัง และการตัดสินใจของกนง.ทำให้เกิดความเคลื่อนไหวในตลาด ตลาดหุ้นไทยวันนี้ชะลอความร้อนแรงที่เกิดจากการซื้อหุ้น DELTA และกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์วันก่อนทำให้ตลาดหุ้นไทยมีความร้อนแรงในวันก่อน แต่วันนี้มีการชะลอความร้อนแรงนั้นเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยปิดลบ ศูนย์จุดสามสอง จุดหรือลดลง ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ จากวันก่อน SET ปิดวันนี้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่จุดเก้าสอง จุด ซึ่งลดลงจากวันก่อน ศูนย์จุดสามสอง จุด หรือลดลง ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ กับมูลค่าซื้อขายที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบหกจุดห้าหก ล้านบาท นักวิเคราะห์เผยว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ชะลอความร้อนแรง หลังจากวันก่อนพุ่งขึ้นมามาก ด้วยการซื้อหุ้น DELTA และกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ตลาดมีความร้อนแรงแต่วันนี้ DELTA พยายามแต่สุดท้ายแล้วแผ่วลงมาบ้าง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยชะลอความร้อนแรง แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความผิดหวังที่แตกต่างกัน การประชุมของกนง.ไม่ได้ปรับลดดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดหวังทำให้มีแรงขายกลุ่มไฟแนนซ์แต่กลุ่มแบงก์ก็พยุงไว้ด้วยทำให้ตลาดมีความเคลื่อนไหว หุ้น SCC ก็เผชิญแรงขายออกมาในช่วงบ่าย หลังจากการประชุมนักวิเคราะห์ ซึ่งเกิดจากการระบุของผู้บริหารว่าส่วนต่างสเปรดปิโตรเคมีลดลงโดยรวมดัชนี SET ขึ้นทดสอบ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ จุดแต่ยังยืนไม่อยู่ที่จุดสูงสุดนั้น แนวโน้มในวันพรุ่งนี้ต้องติดตามปัจจัยต่างประเทศ พร้อมกับการชัตดาวน์ของหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ และยังไม่มีปัจจัยใหม่ ทำให้ตลาดหุ้นไทย มีแนวโน้มว่าจะติดตามแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อย จุด หากยืนไม่ไหวให้แนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง จุด ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ และ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุด สำหรับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด ห้า หลักทรัพย์มี DELTA ที่มีมูลค่าการซื้อขาย สามพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่งสาม ล้านบาท ปิดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น สองจุดศูนย์ศูนย์ บาทตามด้วย เค ที บี SCB CPALL และ พี ที ที ที่มีมูลค่าการซื้อขาย และราคาปิดที่เท่าเดิม แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคาดหวัง และความผิดหวังที่แตกต่างกัน และทำให้ตลาดหุ้นไทย มีความเคลื่อนไหว ในวันนี้คุณคิดยังไงกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นวันนี้ คิดว่าตลาดจะเคลื่อนไหวไปทางไหนในวันพรุ่งนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการตัดสินใจของกนง.และการเคลื่อนไหวของหุ้น SCC มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยวันนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในวันพรุ่งนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหว ว่าของตลาดหุ้นไทยในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในอนาคตที่มีความสำคัญต่อประเทศไทย และมีความเคลื่อนไหวมากขึ้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในอนาคตที่มีความสำคัญต่อประเทศไทย และมีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับก หารัฐเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในอนาคตที่มีความสำคัญต่อประเทศไทย และมีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคต และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในอนาคตที่มีความสำคัญต่อประเทศไทย และมีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคต และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในอนาคตที่ น่ามีความสำคัญต่อประเทศไทย และมีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคต และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในอนาคตที่มีความสำคัญต่อประเทศไทย และมีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคต และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่ มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในอนาคตที่มีความสำคัญต่อประเทศไทย และมีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคต และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น และมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในอนาคตที่มีความเคลื่อนไหว